ฝนตกหนักเลยครับ วันนี้วันอังคารนะครับ ตกแต่เช้าเลย บุรีรัมย์อำเภอบ้านกรวดครับ โอ้โห ตกหนักเลย ชุ่มฉ่ำเลยทีเดียว ชุ่มฉ่ำเลยครับ ที่ไหนฝนตกบ้างครับ วันนี้ วันอังคารที่ 21 ครับ วันที่ 21 วันนี้ ช่างสิงห์มาไหม ช่างสิงห์ได้มาไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ได้มาหรือมั้งเนาะ
ไม่ได้มา
เราเอาร่มกระท่อมไปดูของนี่ มีอะไรโดนสาดไหม ไปดูพวกตู้ชาร์จอ่ะ เนี่ยร่มอยู่กระท่อมยายอ่ะ เผื่อน้ำมันสาด ตกแรงมากเลยครับ โอ้ ตายสิ อู้ ตกแป๊บ อุ้ย ไม่แป๊บแล้ว เป็นชั่วโมงแล้วนี่ เดี๋ยวผมซูมให้ดูน้ำเด้อ โอ้ อ๋อ ดูน้ำแม่ ดูน้ำไหล ได้หลายไปไหนแม่
จับ
จับอึ่ง ว้าย อึ่งมันออกกลางวันอยู่บ่ ว้าย ยายไปหาจับอึ่ง แมนบอออกกลางวันอยู่บ่อึ่งอ่ะ น่าจะตกทั่วครับ ดูลักษณะแล้ว
เครื่องยางมันออกอ่ะ
สิ อุ้ยสายไฟเด้อตรงนั้นน่ะ อย่าไปเด้อ อย่าไปทางนั้นมันลื่น
ไม่เล่นหรอก
นี่ พูดไปจับอยุพูดนู่นน่ะ
จับไม่ได้
โอ้ปลาพุ่น พูน อะไร คางคก โอ้ดูน้ำ
ไม่นั่นที่จับใส่ ไอ้ยา
ไอ้โน่นน่ะกระโดดแล้วหลายตัวแล้วน่ะ
โอ้ อันข้างคก
คางคก มันออกมาหากินแมงเม่า คืนนี้อึ่งออกแค่ โอ้ตกแบบนี้ต้นไม้ผมสดชื่นเลย เดี๋ยวให้ดู ไม่ต้องรดน้ำหลายวันเลยนี่ โน่น โอ้ สดชื่นเลยทีนี้ นี่ดู สวยเลยอะ พอมันเจอฝนมามันสวยมากเลย
เอาผมนะตัดไปหมดแล้วมันออกเลยอ่ะ
ผมมีหรอกยาย อึ้งยังมาออกกลางเว้นไป โอ้โหโทรศัพท์มันโคตรซูมอะ ซูมได้โคตรไกลอะเดี๋ยวซูมให้ดูนกพิราบหน่อย โอ้โหดู สุดยอดเลยครับ ให้ดูความไกลหน่อย โอ้โห ซูม20เท่าเมื่อกี้ พี่เอไปทำงานแล้ว โอ้จะขอตังค์ใช้สักหน่อยไปซะแล้ว สวยมากเลยครับแคมรี่นี่ อ้าว เบาบางแล้ว ชุ่มฉ่ำเลยทีเดียว แบบนี้ก็นอนสิครับ อากาศแบบนี้หลับสบายเลย เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับ สวัสดีครับ